สำหรับใครนะคะที่อยากได้รูปโปรไฟล์สวยๆ เท่ๆ แบบนี้ พี่เมลีแนะนำให้ดูคลิปนี้เลยค่ะ คลิปนี้นะคะ พี่เมลีจะมาแนะนำแหล่ง prompt หรือว่าคำสั่งเพื่อใช้ในการสร้างรูปไม่ว่าจะเป็นรูปโปรไฟล์นะคะ เราอยากจะมีโปรไฟล์สวยๆ เท่ๆ แต่ว่าเรานึกคำสั่งไม่ออก หรือเอาภาพเหล่านี้ไปใช้ประกอบคลิปของเรา เฮ้ยฉากแบบนี้ตัวละครแบบนี้เขาสั่งประมาณไหนหรอนะคะ วันนี้พี่เมลีจะพาไปดูค่ะ ซึ่งเราสามารถใช้งานผ่านมือถือก็ได้ผ่านเดสก์ท็อปหรือว่าคอมพิวเตอร์ก็ได้นะคะ และเครื่องมือคำสั่งที่เราจะเอาไปใช้นั่นก็คือ Google Nano Banana นั่นเองนะ เพื่อนๆสามารถใช้งานผ่าน Gemini ก็ได้ใช้งานผ่าน Google AI Studio ก็ได้นะคะ ใครที่เพิ่งดูพี่เมลีครั้งแรกอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ พี่เมลีทำ timestamp ไว้ให้ด้านล่างกดเข้าไปดูเพื่อทบทวนได้เลยค่ะ วิธีการก็ง่ายมาก ๆ เลยนะคะ เพื่อนๆเข้ามาใน Google Chrome เนาะแล้วพิมพ์คำว่า banana prompt นะคะ เดี๋ยวพี่มะลิใส่ลิงก์ด้านล่างให้นะ ก็คือเข้ามาตรงนี้นะคะ เขาจะเป็นแหล่งแชร์ prompt นะคะ หรือว่าคำสั่ง ซึ่งทำให้เราได้รูปสวย ๆ เลย อันนี้อาจจะเป็น shortcut สำหรับมือใหม่หลาย ๆ คนเนาะว่า เอ๊ะ เราอยากทำรูปโปรไฟล์ต่าง ๆ เนี่ย เราจะไปหาคำสั่งได้ที่ไหนนะคะ เข้ามาตรงนี้เสร็จนะ เพื่อนๆไล่ลงมานะคะ มันจะมีให้เราค่อนข้างเยอะเลย ถ้าเกิดว่าอันไหนที่เราใช้ฟรีนะคะ เราสามารถ Copy ได้เนาะ คือดูรูปดูสไตล์แล้วเราก็ Copy คำสั่ง prompt ไปนะคะ มีค่อนข้างหลากหลายแบบเลยนะคะ ที่พี่มะลิทำไปหน้าเพจ พี่มะลิก็มาดูอันนี้แหละ เฮ้ยมันสวย พี่มะลิก็เข้ามา Copy prompt ตรงนี้นะคะ แล้วก็ไป generate เพื่อนๆสามารถเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ แล้วก็ดูตรง explore 10 พอกดมาตรงเนี้ยมันจะทำให้เรา scope สิ่งที่เราต้องการได้มากขึ้นนะคะ อย่างเช่น เพื่อนๆเนี่ยอยากได้เป็นแนวไหนธีมไซไฟนะ อันแรกจะเป็นลักษณะสไตล์ สไตล์ก็มีแบบภาพเหมือนจริง ภาพแบบในหนัง ภาพแอนิเมะนะคะ แนวการ์ตูน แนว 3D แนวเวกเตอร์ แนวสีน้ำนะคะ ตรงนี้ก็หลายแบบเลย มาเลือกสไตล์ได้นะคะ แล้วทีเนี้ยเอาเป็นแนวไหนนะคะ อย่างเช่นเอาเป็นโลโก้ไหมหรือว่าเป็นแบบไหนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นธีมเนาะ อย่างเช่นธีมแนวไซไฟอ่ะแนวเก่าๆหน่อย แนวเรโทรแนววินเทจนะคะ แล้ว mood and tone ก็คือเฮ้ยไอภาพสไตล์ที่เพื่อนๆอยากได้แบบไหน เฮ้ยแบบโอ้ดู dark ๆนิดนึง <laughs> ดู elegant ดูแบบโอ้โหฮารุฮาราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อนๆมาเลือกได้ซึ่งไม่จำเป็นจะต้องเลือกทั้งหมดนะคะ วิธีการนะสมมุติว่าพี่เมลีเนี่ยอยากได้ภาพแนวเหมือนจริงอ่ะพี่เมลีก็เลือกไป เอาแนวเป็น business นิดนึงนะคะ แบบเออเราจะไปเป็นภาพโปรไฟล์นะคะ หรือแนวโปสเตอร์แนวอะไรก็เลือกไป แค่นี้ก็ได้ค่ะ ซึ่งเราจะเลือกจากตรงนี้หรือพิมพ์ก็ได้นะคะ พอสมมุติในกรณีนี้พี่เมลีเลือกเนาะเป็นภาพเหมือนจริง แล้วก็แนวเป็น business แนวธุรกิจด้วยนะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างอะค่ะ เราจะเห็นโอ้โห prompt ตรงนี้เขามาแจกฟรีเนาะเราสามารถ Copy ตรงนี้ค่ะ ไปสร้างใน Google Banana AI หรือว่าใน Gemini ก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าในกรณีที่มันเป็นคำว่าพรีเมียมแบบนี้เพื่อนๆก็จะต้องมีค่าใช้จ่าย ว่าถ้าอยากได้ prompt สไตล์เนี้ยคุณจะต้องเป็นสมาชิกหรือเป็นอะไรกับเขานะคะ อย่างเช่นพี่เมริยอยากได้ของคนนี้นะเอาแนวนี้แล้วกัน พี่เมริก็คือ Copy นะคะ แล้วเราทำยังไงได้บ้าง ที่ Gemini นะคะแล้วเพื่อนๆก็มาตรงนี้มาที่เครื่องมือ มาที่รูปภาพนะคะ มันก็จะขึ้นรูปกล้วยแบบนี้หรือว่า banana เพื่อนๆก็ใส่ prompt เข้าไปนะคะ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆเนี่ยมีรูปเป็นของตัวเองแล้วเพื่อนๆก็กดปุ๊บแล้วก็แนบไฟล์นะคะ ซึ่งจากไฟล์ที่เรามีในเครื่องก็ได้จาก Google Drive นะคะ หรืออื่นๆก็ได้เนาะเช่นนะคะ พี่เมลีเนี่ยก็บวกเข้าไปแล้วก็นำรูปจากเครื่องของเรานะคะ เราเอารูปไหนก็ได้เนาะเดี๋ยวอย่างเช่นพี่เมลีมีรูปนี้นะคะ เพื่อนๆลองดูนะคะปุ๊บ ใส่รูปเข้าไปนะคะ จากที่พี่มะลิสังเกตดูเนาะรูปอะค่ะต่อให้เรากำหนดไซส์ตามเนี้ยแต่ว่าเขามักจะทำตามไซส์ต้นฉบับที่เราใส่เข้าไปอย่างเช่น อันนี้มันเป็นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนาะแต่ว่าภาพที่เขาบอกเนี่ยเฮ้ยเขาขอเป็นภาพแนวตั้งนะคะ เดี๋ยวเราลุ้นไปด้วยกันเนาะว่ามันจะได้ไหมกดส่งตรงนี้เลยค่ะ ก็รอระยะเวลาสักครู่หนึ่งซึ่ง เพื่อนๆอาจจะงงว่าเอ๊ะมันภาษาอะไรนะคะ เพื่อนๆอยากชัวร์เพื่อนๆไปให้ Google Translate หรือว่า AI ที่เราอยู่ตรงเนี้ยแปลให้ก่อนก็ได้ ภาพเนี้ยเขาเขียน prompt ประมาณไหนเราจะได้เก็บภาพไว้ใช้เห็นไหมคะ โอ้โห ทุกคนมันเหมือนพี่เมลีไหมเห็นไหมเนี่ยสิ่งที่พี่เมลีบอกก็คือว่า ถ้าเป็นในตัว Gemini อะค่ะ เนี่ยต่อให้เราใส่ไซส์แค่ไหนก็ตามเนาะมันจะเหมือนกับไซส์ต้นฉบับที่เราใส่เข้าไปเลยนะคะ อย่างเนี้ยมันเป็นไซส์สี่เหลี่ยมมันก็ออกมาเป็นไซส์สี่เหลี่ยมนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบเพื่อนๆก็กดดาวน์โหลดแล้วก็ไปตั้งชื่อไว้นะคะ ในส่วนของมือถือนะคะ ก็ทำได้เหมือนกันเนาะเพื่อนๆ เข้ามาที่แอป Gemini นะคะ กดแอป Gemini นี้เนี่ยพี่มิลิลองทำแล้วเดี๋ยวจะทำให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาที่ขึ้นแชทใหม่ค่ะ แล้วเราก็มากดตรงสัญลักษณ์เครื่องหมาย setting ตรงนี้นะคะ มาเลือกก่อนสร้างภาพปุ๊บแล้วเราก็อยากได้รูปเราเราก็สามารถแนบรูปเข้าไปได้นะคะ โดยกดเครื่องหมายบวกตรงนี้ แล้วมาเลือกได้เลยว่าเราจะเอาจากไฟล์จากแกลเลอรี่หรือจากกล้องก็คือถ่ายใหม่นะคะ เดี๋ยวพี่มิลิเอารูปจากแกลเลอรี่ของเราปุ๊บก็ไปเลือกรูปนะคะ กดเพิ่มเข้าไปนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็เอา prompt หรือว่าคำสั่งเมื่อกี้แหละค่ะ มาวางได้เลย ซึ่งอย่างที่พี่เมลีบอกไปนะคะ ว่าถ้าเราทำผ่าน Gemini ตรงนี้สัดส่วนรูปที่ได้มันจะเหมือนกับรูปต้นฉบับแม้ว่าเราจะกำหนดตรงนี้นะคะ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆอยากได้รูปที่เป็นไซส์อื่นแนะนำให้ไปทำผ่าน Google AI Studio นะคะ จากนั้นก็กดส่งเข้าไปค่ะ รอระยะเวลาสักครู่หนึ่ง เราก็จะได้รูปออกมานะรอสักครู่หนึ่งนะคะ เราก็จะได้รูปออกมานะคะ หลังจากที่ได้รูปออกมาแล้วทำยังไงได้บ้างนะคะ เราก็กดที่รูปนะคะ แล้วก็กดส่งออก ส่งในไลน์หรือบันทึกลงเครื่องหรืออะไรก็แล้วแต่เรานะคะ ในกรณีนี้พี่เมริกดบันทึกภาพก็กดบันทึกก็จะอยู่ในม้วนฟิล์มของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งมันอาจจะมีบางครั้งที่ AI ทำแล้วรูปไม่ได้ดั่งใจหรือผิดพลาดเพื่อนๆก็ลองทดสอบใหม่ได้เลยนะคะ สมมุตินะคะว่าเฮ้ยพี่เมริอยากเปลี่ยนสไตล์แล้วพี่เมริก็มาดูเอาเป็นแนวภาพเหมือนจริงนี่แหละ แต่ว่าขอเป็นแนวไซไฟนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ prompt ตรงเนี้ยมันก็จะเปลี่ยนไปเนาะตรงเนี้ยมันก็ช่วยให้เรา scope ได้มากขึ้นเนาะหรือถ้าไม่เอาเพื่อนๆก็แค่กดตรงนี้เองค่ะ กดกากบาทออกมาไล่ดูสมมุติว่าพี่เมริอยากได้แบบนี้นะคะ กด Copy เข้าไปเมื่อกี้พี่เมริทำใน Gemini ให้ดูนะคะ เพื่อนๆยังสามารถทำผ่าน Google AI Studio ได้เหมือนกันเนาะก็กด Google AI Studio นะคะ ค้นหาใน Google Chrome แบบนี้กดเข้าไปเลยเนาะถ้าคนไหนเคยใช้งานอยู่แล้วนะคะ หรือว่ามีบัญชี Google มันก็เข้าไปให้วิธีการเพื่อนๆมาตรงหน้า Home ก่อนนะคะ หน้า Home แล้วดูเป็น Try Nano Banana นะคะ ตรงนี้กดท่าแดมเราก็เลือกเป็น Nano Banana ตรงนี้ปุ๊บเข้าไปเลย วิธีการนะคะเพื่อนๆก็พิมพ์ prompt ตรงนี้นะคะปุ๊บเราเลือกโมเดลได้ว่าเพื่อนๆจะเอาโมเดลไหนนะคะ ใส่นี้แล้วถ้าเกิดมีรูปเราก็บวกรูปเข้าไปเนาะสมมติว่าพี่เมลิเอารูปมาจากในเครื่องแล้วกัน เพื่อนๆอยากถ่ายรูปใหม่ก็กด take photo ตรงนี้นะคะ หรือมาจาก Google Drive ก็กดอันนี้ได้เลยปุ๊บ อันนี้นะคะ แล้วเราก็กด run ได้เลยค่ะ ก็รอระยะเวลาสักครู่หนึ่งนะคะ เขาก็จะทำให้ ซึ่งตรงนี้ค่ะ ใน Google AI Studio จะมีข้อดีก็คือเพื่อนๆยังสามารถมาเลือก ratio นะคะ หรือว่าสัดส่วนได้เนาะก็มากดตรง auto นะคะเนี่ยค่ะ มากดเลือกได้เลยอย่างอันนี้พี่เมลิไม่ได้เลือก มันเป็น auto นั่นหมายความว่าพี่เมลิแนบรูปเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสภาพที่ได้ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ สมมุติเอาใหม่เนาะพี่เมลิจะเอาแบบ prompt เดิมนี่แหละ แต่ว่าจะเปลี่ยนสัดส่วนให้เพื่อนๆดูนะคะปึ๊บอันนี้เลย พี่เมลิจะเปลี่ยนเป็นสัดส่วนแนวนอนนะคะ แนวนอนก็คือ 16:9 เนาะถ้าแนวตั้งก็ 9:16 นะคะปึ๊บเลือกเข้าไปตรงนี้ ทีเนี้ยอันอื่นๆเนี่ยเราอยากให้เหมือนเป๊ะแค่ไหนนะคะ เพื่อนๆอยากให้เขาครีเอทีฟแค่ไหนนะคะ สมมุติว่าพี่เมลีเอาแบบกลางๆเลยแล้วกันเนาะนะคะ พี่เมลีกด run ปุ๊บก็รอระยะเวลาสักครู่หนึ่งนะคะเนี่ยค่ะ เพื่อนๆจะเห็นว่าตรงเนี้ยรูปมันจะออกมาเป็นแนวนอนและแม้ว่าต้นฉบับพี่เมลีจะใส่เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็ตามนะคะ ก็จะมีข้อแตกต่างกันเนาะว่า ถ้าเพื่อนๆสร้างผ่าน Google AI Studio เนี่ยเพื่อนๆจะสามารถเลือกสัดส่วนมาเลือกได้ว่าจะเอา Create แค่ไหนเนาะว่าเฮ้ยให้เหมือน prompt เป๊ะๆเลย หรือว่ามีความคิดสร้างสรรค์นะคะ ถ้า Create เยอะๆก็มาสุดๆเลย ถ้าเหมือนเป๊ะก็เลื่อนไปที่ 1 เลยนะคะ เวลาโอเคแล้วทำยังไงก็มากดดาวน์โหลดตรงนี้ไว้ได้เลยค่ะ แล้วก็เซฟเก็บไว้นะคะปึ๊บเรียบร้อยแล้ว ถ้าสมมุติว่าเวลาเพื่อนๆทำแล้วนะคะ แบบตัวโทเค็นตรงนี้มันใช้เยอะเนาะแบบลงมาเรื่อยๆแล้วมันเต็มนะคะ วิธีการก็เหมือนเดิมเลยค่ะ เพื่อนๆอาจจะขึ้น new chat ใหม่แค่นั้นเอง รวมถึงว่าถ้าเกิดว่าเราอยากตั้งชื่อให้มันจำได้เพื่อนๆก็ มาแก้ตรงนี้มาเซฟไว้ก็ได้อะ prompt ผู้หญิงแบบนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็จะมีคำอธิบายไหมอะไรไหมก็ใส่เข้าไปเพิ่มเติมได้นะคะ จากนั้นก็กดเซฟค่ะ พี่เมริให้ข้อสังเกตไว้นิดนึงนะคะ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆอยากได้รูปโปรไฟล์ พี่เมริแนะนำ ค่อนข้างเชียร์ว่าให้เลือกโปรไฟล์ตรงกับเพศของตัวเองอย่างเช่น พี่เมริเป็นผู้หญิง พี่เมริก็ควรเลือกโปรไฟล์ที่เป็นผู้หญิง เพราะว่ามีความเป็นไปได้ที่อย่างภาษาบางอย่างเราไม่เข้าใจนะคะ อย่างเช่น เป็นภาษาอื่น แต่ถ้าสมมติกรณีที่เป็นภาษาอังกฤษอย่างเงี้ย เพื่อนๆ ตอนที่จะทำเพื่อนๆ ควรจะเช็คก่อน อย่างเช่น เขาใช้เป็น a man แล้วเพื่อนๆก๊อปไปวางโดยที่ลืมสังเกตหรือลืมแก้นะคะ ผลลัพธ์ของเพื่อนๆอาจจะได้เป็นแบบ พี่เมรินะคะ แบบนี้ คือถึงแม้ว่าพี่เมริอ่ะจะแก้แล้วเนาะ แต่ว่าเราอาจจะยังดูไม่เรียบร้อย บางอันอาจจะลืมแก้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือบางคำศัพท์ เราไม่ได้เช็คอย่างถี่ถ้วน อย่างเช่นเขาบอกว่า เฮ้ย มันมีหนวด มีเครา <laughs> แล้วพี่เมริลืมดู แล้วเราลืมแก้อย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะได้ภาพออกมาเป็นตลกตลกแบบนี้ หรืออีกวิธีการหนึ่งนะคะ สมมุติว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากได้จริงๆอะแต่ว่าโอ้โฮมันมีแต่รูปผู้ชายแล้วเราไม่ชัวร์ว่า เอ๊ะเราจะแก้คำศัพท์ได้ไหมนะคะ เพื่อนๆอาจจะใช้วิธีนี้ก็ได้นะคะ ก็คือก๊อปรูปหรือว่าหารูปต้นฉบับรูปตัวอย่างเอาไว้นะคะ อย่างเช่นในกรณีนี้นะ พี่เมริก็จะ เอารูปต้นฉบับไว้นะคะ แล้วเราก็จะไปใช้ ChatGPT Gemini หรือว่า AI ตัวอื่นเนี่ยช่วยคิด prompt หรือว่าคำสั่งให้หน่อยนะคะ โดยพี่เมริก็จะใช้วิธีการแบบนี้นะคะ กดอัปโหลดเข้าไปเนาะแล้วเราก็ไปเลือกรูปต้นฉบับที่เราต้องการนะคะ แล้วก็จะใส่คำสั่งของเขาไปแบบนี้นะ พี่เมริก็จะบอกว่าขอ prompt เป็นภาษาอังกฤษสำหรับสร้างภาพในปกติจะระบุหรือไม่ระบุก็ได้แต่พี่เมริชอบที่จะระบุไปเลยว่าเราจะเอาไปสร้างที่ไหนนะคะ เขาจะได้คิดคำศัพท์หรือว่า prompt ให้มันค่อนข้างตรงเนาะ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอ prompt หรือว่าคำสั่งภาษาอังกฤษสำหรับสร้างภาพแบบนี้ก็คือคล้ายกับตัวอย่างเลย โดยไม่ต้องระบุเพศ แต่เน้นว่าใช้ใบหน้าตามรูปที่แนบมาโดยไม่ต้องเปลี่ยนหน้านะคะ ก็คือเหมือนกับว่าพี่เมริอาจจะเอารูปตัวเองหรือรูปใครก็ตามแต่นะเป็น character การ์ตูนเนี่ยแนบเข้าไป เสร็จแล้วเราก็กดแบบนี้ไปเลยนะคะ เราได้คำศัพท์หรือ prompt มาแล้ว เราก็เอาไปสร้างตามขั้นตอนที่พี่มะลิบอกได้เลยค่ะ ตรงนี้เราจะได้ทั้งรูปแบบที่เราต้องการนะคะ รวมถึงได้เรียนรู้คำศัพท์ไปในตัวด้วยนะคะ ทีนี้นะคะเพื่อนๆก็จะได้มาแล้วนะคะ เขาบอกว่านี่คือ prompt ของคุณนะ เพื่อนๆก็ก๊อปตั้งแต่ตรงนี้มาได้เลยนะคะปึ๊บเดี๋ยวพี่มะลิจะไปสร้างใน Google AI Studio ให้ดูนะคะ พอรู้สึกว่ามันเลือกสัดส่วนได้ พี่มะลิก็จะแนบรูปขึ้นไปนะคะ เหมือนกับที่ทำให้เพื่อนๆดูเมื่อสักครู่เลย แล้วก็เอาคำสั่งที่ได้เมื่อกี้นะคะ ก็คือคำสั่งตรงนี้เนาะ a close up portrait นะคะ ใส่เข้าไปเนาะ แล้วก็ตรงนี้เพื่อนๆสามารถปรับได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่มะลิจะขอเอาเป็นแนวตั้งแล้วกันนะคะ ตรงนี้ไปปรับเล่นได้เลยนะคะ พี่เมริกด run ไปเลย รอระยะเวลาสักครู่หนึ่งค่ะ ในส่วนตรงนี้นะ ชื่อเพื่อนๆสามารถตั้งให้เราจำได้เลยเผื่ออนาคตเราอยากกลับมาดูประวัติกลับมาดูคำสั่งที่เราใช้งานนะคะตรงนี้อาจจะเป็นแบบโปรไฟล์นีออนก็ได้เนาะ แบบนี้นะคะคำอธิบายจะใช้ไหมก็แล้วแต่เราเนาะพี่เมรีก็กด save ค่ะแท้แรม ได้รูปออกมาแล้วนะคะ อันนี้ไม่ผิดเพี้ยนเป็นผู้หญิงแล้วก็หน้าใกล้เคียงกับเราแน่นอนนะคะ หลังจากนั้นเราก็กดดาวน์โหลดเอาไว้ไปใช้งานได้เลยจ้า เดี๋ยวพี่เมลีขอสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แหล่ง prompt ฟรีตรงนี้เพื่อนๆสามารถเอามาใช้ได้เลย ในกรณีที่มันไม่ได้ขึ้นคำว่าพรีเมียมนะคะ อันที่ 2 เราสามารถเอาไอเดีย prompt ตรงนี้ไปสร้างรูปได้ ซึ่งในการสร้างรูปเพื่อนๆจะสร้างผ่าน Gemini ก็ได้นะคะ หรือไปสร้างผ่าน Google AI Studio แล้วไปเลือกหัวข้อ Banana AI ก็ได้นะคะ ซึ่งจะมีความแตกต่างกันก็คือว่าถ้าสร้างผ่าน Gemini มันจะได้สัดส่วนเหมือนรูปต้นฉบับเลย แต่ว่าถ้าเพื่อนๆไปสร้างใน Google AI Studio เราจะเลือกสัดส่วนได้ แล้วก็เลือกได้ว่าคำสั่งหรือ prompt ที่เราใส่ไปเนี่ย เราจะให้ AI เขาสร้างสรรค์หรือว่าเหมือนต้นฉบับมาก ๆ เลยนะคะ ตรงนี้เลือกได้ อันที่ 3 นะคะเพื่อนๆ สามารถสร้างได้ทั้งในเดสก์ท็อปโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์หรือว่าจะสร้างผ่านมือถือก็ได้ค่ะและสิ่งที่มีประโยชน์อีกหนึ่งข้อก็คือ นอกจากเราจะได้รูปสวยๆ โดยที่เราเรียนรู้จากคนอื่นมาแล้วนะคะ เราสามารถเอาคำสั่งหรือ prompt ตรงนี้แปลงเป็นภาษาไทย เพื่อเอาไว้ใช้ต่อยอดในอนาคตเป็นไอเดียเป็นวิธีการในการสั่งงาน เพื่อใช้กับ AI ตัวอื่นได้ ไม่จำกัดว่าจะต้องเป็นของ Google อย่างเดียวเท่านั้นค่ะ หวังว่าคลิปนี้น่าจะได้ประโยชน์นะคะ ใครชอบสาระความรู้ดีๆ แบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่เมลิด้วยค่ะ หรือใครทำแล้วเป็นแบบไหนนะคะ คอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ